สามวิธีสร้างเสน่ห์ให้ฝังลึกลงไปในจิตใต้สำนึกของผู้ชายนะคะ วิธีแรกนะคะก็คือรูปร่างหน้าตาของคุณนั่นแหละ อันนี้รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าถ้าคุณสวยดูดีแต่งตัวดีหุ่นดี แบบทำตัวเองให้ดูดีตลอดเวลา มันก็จะทำให้เขารู้สึกดีกับคุณใช่ไหมคะ ต่อมาข้อที่สองก็คือเรื่องของการใช้เสียงอ่ามันมีรูปรสกลิ่นเสียงใช่ไหมคะ เสียงเนี่ยก็สำคัญมากเวลาคุณคุยกับผู้ชายเนี่ยคุณก็ต้องมีการดัดเสียงอะไรนิดๆหน่อยๆใช่ไหมให้มันแบบฟังแล้วมันลื่นหูฟังแล้วมันแบบน่าฟังอะแต่ถ้าคุณคุยงานหรืออะไรอ่ะคุณอาจจะใช้เสียงที่มันหนักแน่นได้ แต่ถ้าคุณคุยกับผู้ชายนะคุณต้องเนาะแต่ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นกันอยู่แล้วแหละนะคะ เราต้องมีเสียงสองเสียงสามเสียงสี่ของเรากันอยู่แล้วนะคะ แต่สุดท้ายรู้ไหมคะว่าเรื่องอะไรที่สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของกลิ่นค่ะ รู้ไหมว่ากลิ่นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นก็จริงนะคะ แต่ว่ามันสามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยติดตราตรึงใจลงไปในจิตใต้สำนึกของเขาโดยที่ไม่รู้ตัว ถ้าคุณมีกลิ่นตัวที่แบบเขารู้สึกว่าเขาถูกใจมันเป็นเคมีที่ใช่สำหรับเขา เขาจะตกหลุมรักคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัวนะคะ และฟ้าจะบอกให้ว่า Passion Plus Lotion นี่นะคะ สามารถที่จะช่วยคุณเรื่องนี้ได้ เนื่องจากว่ามันเป็นโลชั่นที่หอมอ่อนๆทำให้เขานึกถึงสมัยวัยเด็กวัยรุ่นตอนที่แบบเริ่มมีความรักใหม่ๆนะคะ เป็นกลิ่นตัวของคนที่เพิ่งรู้จักความรักนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะ เนื้อครีมของเขาเนี่ยมันเป็นเนื้อครีมที่แบบไม่เหนียวเหนอะหนะเลย แล้วก็เรื่องบำรุงไม่ต้องพูดถึงนะคะ ตัวนี้ช่วยบำรุงผิวได้อย่างแบบทำให้คุณผิวเนียนใสนะคะ บอกเลยนะคะว่าถ้าใครนะคะที่อยากจะสร้างเสน่ห์ให้กับตัวเองทั้งรูปร่างหน้าตานะคะ เสียงแล้วก็กลิ่นนะคะ Passion Plus Lotion เป็นตัวช่วยอีกตัวหนึ่งที่ฟ้าแนะนำเลยค่ะ